เรามาถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะครับ เขาให้ทำการเขียนกราฟเส้นโดยใช้ข้อมูลที่กำหนด ในส่วนของข้อหนึ่งนะครับ ข้อมูลที่กำหนดก็คือตารางนี้ครับ ตารางส่วนสูงของเด็กชายต้นกล้าในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คืออะไรครับ กราฟเส้นถูกต้องไหมครับ ซึ่งจำคำว่ากราฟเส้นได้ไหม กราฟเส้นนี้คือใช้ในการแสดงข้อมูลนะครับ การเปลี่ยนแปลงตามลำดับก่อนหลังของเวลา ฉะนั้นนะครับ ในส่วนของตารางเราจะสังเกตว่าข้อมูลก่อนหลังคืออะไรนะครับ ส่วนสูงไม่ใช่ข้อมูลก่อนหลังนะครับ แต่เป็นข้อมูลความสูงของต้นกล้าอยู่ที่ตรงนี้ ก่อนหลังแสดงตามเดือนนะครับ เดือนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาและมิถุนา เพราะเขาบอกว่าครึ่งปีแรก ถูกต้องไหม ก็หกเดือนแรก ดังนั้นนะครับ กราฟนี้เราจะทำการแสดงข้อมูลตามลำดับของเวลานั่นก็คือเดือนนะครับ แกน x นะครับ ในส่วนของข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราทำการเขียนมันจะมีแกนตั้งแกนนอนใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเดือนครับ เดือนมกราคมนะครับ กุมภาพันธ์ มีนาคมไปเรื่อยๆจนถึงเดือนสุดท้ายครับ คือเดือนอะไรครับ มิถุนายนนั่นเองครับ และแสดงเป็นกราฟเส้นครับ มันก็ต้องทำการพลอตนะครับ ทำการกำหนดจุดนะครับ ว่าเดือนมกรานี้อยู่ที่ความสูงเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ และฉะนั้นตรงนี้สเกลตรงนี้ก็จะประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างนี้นะครับ อันตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อย อย่างนี้เป็นต้น ถูกต้องไหม เราสามารถทำสเกลด้านข้างแสดงความสูงนะครับ โดยอาศัยข้อมูลดูจากจุดนี้เป็นหลักว่าควรจะใช้สเกลอยู่ในระดับไหน อาจจะใช้ ยี่สิบจุดห้า หรือโทษทีครับ ยี่สิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงนะครับ แต่เดือนแรกของเราเดือนมกราได้ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า เดือนที่สองครับ เดือนกุมภาตามลำดับมาละ เป็นเดือนกุมภาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นจะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนั่นเองครับ ครับเส้นก็ต้องทำการลากเส้น ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ไปจนถึงเดือนมิถุนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถ้าดูจากสเกลตรงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ อยู่ที่นี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะอยู่จุดที่ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ในเดือนมิถุนายนนะครับ ในเดือนมิถุนา ดังนั้นกราฟในข้อหนึ่งของเรานะครับ ก็ อยากจะให้ดูครับ เราจะเห็นว่ามีส่วนของแกนนอนแสดงลำดับนะครับ ก่อนหลังเรื่องของเวลา นั่นก็คือเดือนนะครับ ใช้ลักษณะของแกนนอนเป็นเดือน และนะครับข้อมูลความสูงของต้นกล้าในแต่ละเดือนนะครับ ใช้เป็นสเกลในแนวตั้งที่ตรงนี้นะครับ กำหนดจุดในแต่ละเดือนนะครับ อยู่ตรงจุดไหน แล้วลากเส้นตามลำดับไปนะครับ จนถึงเดือนสุดท้าย ข้อที่หนึ่งครูทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ออกมาตามนี้ครับ เฉลยหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตามนี้ครับ ข้อที่หนึ่งก็จะเป็นข้างบน ส่วนสูงของเด็กชายต้นกล้าคือข้างบนตารางตะกี้นั่นเองนะครับ และด้านข้างครับ แกนตั้งแสดงข้อมูลที่เป็นตัวเลขก็คือความสูงมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ แต่ละเดือนจำได้ไหมเห็นไหมครับ นะครับหนึ่งตรงนี้เท่าไหร่เห็นไหมแต่ละเดือนเราจะจุดข้อมูลนะครับ ตามที่ตารางแสดงเอาไว้นะครับ เราสามารถที่จะทำการเขียนกำกับเอาไว้ได้นะครับ ถ้าเราต้องการนะ เราจะกำกับเอาไว้ก็ได้นะครับ ในเดือนแรกมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า กำกับไว้ข้างนี้ก็ได้ครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า เดือนที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนที่สาม เดือนมีนาคม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สูงขึ้นเรื่อยๆครับ เดือนเมษายน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เดือนพฤษภาคม หนึ่งร้อยสามสิบ และเดือนมิถุนายนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กำกับอย่างนี้ก็ได้ สังเกตอีกนิดนึงครับ เราใช้การย่นระยะนะครับ ไม่งั้นกราฟเนี่ยครับ จาก หนึ่งร้อยสิบห้า ลงไปหาศูนย์มันจะยาวมาก งั้นเราย่นระยะเลยครับ เพราะไม่มีใครที่ต่ำกว่านี้อยู่แล้วนะครับ ขอโทษทีต้องบอกว่าต้นกล้าไม่ได้ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า อยู่แล้ว จากศูนย์ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ก็ย่นระยะได้ทันทีนะครับ จะได้มาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ไปเลยนะครับ สเกลสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ มันก็จะมากกว่าข้อมูลในตารางนะครับ และด้านล่างแกนนอนเป็นเดือนนะครับ ตามลำดับเวลาอย่างที่พูดเอาไว้ กำกับเอาไว้ซะนะครับ ว่าด้านข้างนี้เป็นเดือน เสร็จแล้วครับ สำหรับข้อที่หนึ่ง เราไปดูข้อที่สองต่อครับ ข้อที่สองนะครับ ปริมาณขยะมูลฝอยนะครับ ชื่อตารางพื้นที่ตรงนี้ แสดงว่าข้างบนนี้จะใช้ชื่อ ถ้าเราเอาไปทำเป็นกราฟเส้นนะครับ ก็คือปริมาณขยะมูลฝอยที่ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ หรือยังไม่ได้กำจัด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ดังนั้นในเรื่องของเวลามันก็คืออะไรครับ ปีนั่นเองครับ จะเป็นวันเดือนปีนะครับ ไม่ได้หมายถึงเวลาที่เป็นนาฬิกาอย่างเดียวนะ กี่โมงกี่โมงนั้นไม่ใช่นะครับ ลำดับก็ต้องตามพศนะครับ ตามลำดับเวลา ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ จนถึง ห้าสิบแปด ฉะนั้นแกนนอนของข้อที่สองนะครับ แกนนอนของข้อที่สอง อันนี้จะเป็นพศครับ สองห้าห้าหนึ่ง สองห้าห้าสอง สองห้าห้าสาม จนถึงอันสุดท้ายครับ สองห้าห้าแปด ครับ ครูเขียนละไว้นะ ไปเขียนจริงๆต้องเขียนเต็มนะครับ และนี่คือปริมาณนะครับ ความสูงตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเวลาใช่ไหม เวลาเป็นปีนะครับ และปริมาณขยะนะครับ เป็นล้านตันนะครับ เป็นล้านตัน อันนี้เป็นปริมาณขยะครับ คือตรงนี้นะ อันนี้คืออันเดียวกัน โอเคไหม และแต่ละปีครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปริมาณขยะอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด ก็จะจุดเอาไว้ที่อยู่ประมาณ สิบสี่จุดแปด ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สิบสี่จุดสาม ก็จะต้องต่ำลง อย่างนี้ถูกต้องไหม ก็จะลดลงนิดหนึ่ง ก็จะเชื่อมโยงกันไปอย่างนี้ จนถึงปีสุดท้ายครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่ที่ สิบสามจุดหก น้อยที่สุด ก็จะสโลปลงมานะครับ ห้าสิบเจ็ด ก็จะต่ำลงไปกว่า ห้าสิบแปด นะครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด หมายถึงพศนะ อ่า ห้าสิบเจ็ด ก็จะน้อยกว่า ฉะนั้นในส่วนของ ห้าสิบเจ็ด ก็จะขึ้นไปอยู่ที่จาก หนึ่งร้อย อ่ะ หนึ่ง ขอโทษทีครับ สิบสามจุดห้า ล้านตัน เพิ่มมาเป็น สิบสามจุดหก ล้านตันนะครับ ถ้าดูแล้วนะครับ มันสังเกตไม่มีอะไรต่ำกว่า สิบสาม เลยนะครับ ตรงนี้ก็ย่นระยะได้เหมือนกัน ฉะนั้นสรุปอีกทีครับ แกนนอนเป็นเรื่องของเวลา ฉะนั้นก็คือใช้ปีแต่ละปีนั่นเองครับ เป็นเวลานะครับ แสดงลำดับเวลาตามปี ฉะนั้นเรียงครับ เรียง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม จนถึง ห้าสิบแปด ถ้าสลับกันอยู่จะต้องเรียงตามลำดับเวลาให้ถูกต้องนะครับ อันนี้เขาเรียงมาแล้วนะครับ จับเอามาใส่ จับเอามาใส่ได้เลย ความสูงเป็นปริมาณขยะ ปริมาณเท่าไหร่ก็คือตัวเลขในตาราง จุด จุดในแต่ละปีเอาไว้ แล้วลากต่อเนื่องกันไป ได้ข้อมูลออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ อ่า ในข้อที่สองก็จะได้ข้อมูลออกมาเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ข้างบนนะครับ เป็นการเอาข้อมูลตาราง ชื่อของตารางมาทำการแสดงเป็นชื่อของแผนภูมินะครับ หรือว่ากราฟเส้น ในส่วนของแกนตั้งนะครับ แกนตรงนี้ก็คือปริมาณขยะเป็นล้านตัน เริ่มที่ สิบสาม แล้วเราก็ทำการย่นระยะเลยครับนะ สิบสาม ล้านตัน สเกลทีละ สิบสาม แล้วก็เพิ่มทีละจุดห้านะครับ ก็เป็น สิบสามจุดห้า เพิ่มอีกจุดห้าเป็น สิบสี่ เป็น สิบสี่จุดห้า เป็น สิบห้า เป็น สิบห้าจุดห้า และเป็น สิบหก นะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อยู่ตรงนี้ครับ แล้วปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ลดลงก็จะขีดสเกลลงมาเห็นไหม ก็จะลงมาตามนี้ครับ จุดในแต่ละปีเอาไว้อยู่ตรงไหนนะครับ จุดเอาไว้นะครับ จุดเอาไว้ เมื่อได้จุดครบทุกปีแล้วลากเส้นนะครับ ลากเส้นต่อเนื่องกัน เพราะกราฟมันแสดงความต่อเนื่องนะครับ งั้นสรุปอันนี้สเกลดูจากปริมาณพวกนี้นะครับ เยอะที่สุดของสเกลก็จะมากที่สุดมากเกินกว่าตรงนี้ครับ และน้อยที่สุดอยู่ตรงนี้เราก็จะมาดูได้ว่าสเกลน้อยสุดเราควรจะเป็นเท่าไหร่ และใช้การย่นระยะเข้าไปช่วยให้กราฟมันสวยงามขึ้นนะครับ ด้านแกนนอนเป็นปีเป็นเวลานะครับ ระบุที่มาด้วยถ้าเกิดว่าในส่วนของแผนภูมินั้น มีการระบุที่มาซึ่งเห็นไหม มีไหมครับตะกี้มีนะ มีอยู่ตรงนี้ครับ มีอยู่ที่ในส่วนของอขอโทษทีครับ นี่ตรงนี้ครับ ในส่วนของด้านล่างของตารางนะครับ ก็หยิบไปใส่ไว้ในกราฟด้วย เพื่อให้เขารู้ว่าข้อมูลนี้มาจากที่ไหนนะครับ เป็นข้อมูลที่เราไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับ มาตรวจสอบความเข้าใจแล้วก็สร้างแผนภูมินะครับ หรือว่ากราฟเส้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สร้างกราฟเส้นอีกครั้งหนึ่ง ข้อมูลก็เป็นตารางเหมือนเดิมครับ ฉะนั้นข้างบนเป็นชื่อตาราง ปริมาณการใช้น้ำประปานะครับ ของครอบครัวแก้วตาในเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคม ก็พฤษภาถึงตุลาก็คือพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาและตุลานั่นเอง ฉะนั้นลำดับเวลาคือเดือนถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นแกนนอนตรงนี้จะเป็นเดือนนะครับ ก็คือพฤษภาคม มิถุนายนจนถึงตุลาคมนั่นเองครับ เป็นอะไรครับ เป็นเดือนนะ และแกนตั้งมันก็ต้องเป็นปริมาณการใช้น้ำ ปริมาณการใช้น้ำ การใช้น้ำใช่ไหมครับ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ เป็นลูกบาศก์เมตร รอบอมอลูกบาศก์เมตร ในเดือนพฤษภาคมใช้ไป ยี่สิบแปด มิถุนาใช้ไป ยี่สิบ กรกฎาใช้ไป สิบแปด สิงหาใช้ไป ยี่สิบ กันยาใช้ไป ยี่สิบหก และตุลาใช้ไป ยี่สิบห้า เมื่อนำมาเขียนเป็นกราฟนะครับ โครงร่างมันเป็นตามนี้นะ แนวตั้งคือปริมาณการใช้น้ำ แต่ละเดือนก็จะเป็น ยี่สิบแปด ตรงไหนก็จะจุดนะครับ ยี่สิบ มันลดลงที่เดือนมิถุนาก็จะลงมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เป็น สิบแปด ลดลงไปอีก แล้วก็เป็น ยี่สิบ จะเท่ากับตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น ยี่สิบหก เพิ่มขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะออกมาตามนี้ครับครูเขียนไว้ข้างล่างนี่เนี่ยปริมาณการใช้น้ำประปาของครอบครัวแก้วตาครับ ข้างล่างตามลำดับเวลาก็คือเดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือนตุลาเห็นไหม พฤษภาเท่าไหร่ ยี่สิบแปด จุดเอาไว้ มิถุนาเท่าไหร่ ยี่สิบ จุดเอาไว้ กรกฎาสิบแปด สิงหา ยี่สิบ กันยา ยี่สิบหก ตุลา ยี่สิบห้า จากนั้นอย่าลืมมันเป็นกราฟเส้น อย่าลืมลากเส้นต่อเนื่องกันให้สมบูรณ์นะครับ ปริมาณนะครับ ในส่วนของแกนตั้งเป็นปริมาณน้ำมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร แกนนอนเป็นเวลาเป็นเดือนนะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาพวกนี้เป็นเดือน ย่นระยะได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นอันว่ากราฟของเรานะครับ กราฟเส้นตรงนี้เสร็จสมบูรณ์ในส่วนของแบบฝึกหัดนะฮะ ตรวจสอบความเข้าใจนะฮะ ตามข้อมูลที่เขากำหนดมา ทีนี้มาดูว่าเราได้เรียนรู้อะไรนะครับ จากการสร้างกราฟเส้นว่าเป็นยังไงแล้วก็ควรใช้เมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้นะเขาถามว่าควรใช้เมื่อไหร่ครับไอตัวกราฟเส้นเนี่ยคำถามอยู่ที่ตรงตรงนี้เนาะควรใช้เมื่อใดนะครับ กราฟเส้นควรใช้เมื่อใด ควรใช้เมื่อใดครับ กราฟเส้นควรใช้กับข้อมูลที่มีความเป็นเวลานะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ ข้อมูลที่ต่อเนื่อง อาจจะเป็น สิบโมง สิบเอ็ดโมง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ เป็นเวลาเป็นนาฬิกา เป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสลำดับเวลานะครับ ข้อมูลจะมีการต่อเนื่องก่อนหลังนะครับ ก่อนและหลังตามลำดับ เพราะว่าเราจะมีการลากเส้นเชื่อมนะครับ ระหว่างช่วงเวลาแต่ละช่วงเข้าหากันนะครับ ฉะนั้นคำตอบมันก็คืออะไรครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ กราฟเส้นนั้นใช้กับข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ตามลำดับก่อนหลังของเวลานั่นเองครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครับ